สวัสดีมากมายค่ะ พบกันอีกครั้งทรายค่ะ และนี่คือช่องแวร์ไซเราพบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในรายการ Wares Sine the Series of Cake ค่ะ ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ EP ที่ 14 ของ Wares Sine the Series of Cake สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Wares Sine เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ กับตอนจบของซีรีส์เรื่องการทำเค้กค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาสรุปกันสั้นๆกันก่อนนะคะ ที่เราจะถึงช่วงการถามตอบใน EP นี้นะคะ EP ที่ 1 นะคะไซได้นำเสนอเกี่ยวกับชนิดของเค้กค่ะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของเค้กแต่ละชนิดไปแล้วนะคะ ซึ่งจะมีทั้งเค้กที่ใช้ไขมันเป็นโครงสร้างหลัก แล้วก็ใช้ไข่ไก่เป็นโครงสร้างหลักนะคะ แล้วก็ประเภทของเนื้อเค้กเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะคะคือบัตเตอร์เค้กค่ะ สปันเค้กและชิฟฟ่อนเค้กทุกคนล่ะคะชอบเนื้อเค้กแบบไหนกันบ้าง ส่วนตัวทรายนะคะทรายชอบเนื้อเค้กชิฟฟ่อนมาก เพราะว่ากินคู่กับผลไม้สดแล้วก็วิปครีมนะคะ แล้วเนื้อเค้กอ่ะมันให้อารมณ์แบบกินเข้าไปแล้วคือละลายในปากนะคะ แต่ถ้ารีบจริงๆต้องการใช้เค้กเลยเนี่ยทรายก็จะอบเป็นสปันเค้กค่ะ เพราะว่าขั้นตอนเดียวจบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชำนาญเนื้อเค้กนี้ก็มีปัญหาหลักที่ทรายเคยบอกทุกคนอย่างดีนะคะ บอกไปทุกคลิปเลยก็คือเป็นไตค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะสำหรับ EP ที่ 2 นะคะทรายก็พูดถึงเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ในการทำค่ะ ซึ่งที่จริงเนี่ยการนำเสนอบนช่องทาง YouTube ก็มีนะคะเป็นคลิปสั้นค่ะ YouTube Short ทรายได้นำมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ทำตามได้ค่ะ ที่จริงมีรายละเอียดลึกกว่านั้นด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะทำขนมแล้วเจาะลึกมากขึ้น อยากรู้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาทรายได้นะคะ เรื่องการทำขนมแล้วก็คอร์สเรียนนะคะ ทรายทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 3 และ EP ที่ 4 ก็พูดถึงเรื่องวิธีการผสมเนื้อเค้กแต่ละประเภทค่ะ เช่น บัตเตอร์เค้ก สปันเค้ก และชิฟฟ่อนเค้ก ซึ่งแต่ละวิธีก็มีการผสมที่แตกต่างกันค่ะ และก็มีจุดที่เราต้องเอาใจใส่แตกต่างกันด้วยนะคะ ใน EP ที่ 5 ค่ะ เราได้รู้แล้วว่าเค้กชนิดพิเศษมีเนื้อเค้กอะไรบ้างนะคะ ใส่เชื่อว่าหลายคนก็จะชื่นชอบเมนูเค้กพิเศษแน่นอน เช่น ชีสเค้ก มูสเค้ก แล้วก็อื่นๆนะคะ อะไร EP ที่ 6 กับ EP ที่ 7 นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของ ขั้นตอนการทำค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนำไปขายหรือว่าจัดเสิร์ฟ คือพูดง่ายๆว่าก่อนที่เราจะนำมากินนะคะ ก็มีเรื่องของการเตรียมพิมพ์อบ แล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างๆ การแต่งหน้าขนมให้น่ากินมากขึ้น ใน EP ที่ 8 นะคะ ก็ 8-10 นะคะ ทรายก็เล่าถึงเทคนิคการทำเนื้อเค้กประเภทต่างๆ และในช่วงสุดท้ายของซีรีส์การทำเค้กในตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 13 ล่าสุดนี้นะคะ ทรายก็พูดถึงสาเหตุแล้วก็ข้อผิดพลาดที่เกิดจากการทำเค้กของเราค่ะ แล้วก็มีวิธีการแก้ไขไว้ให้นี่เป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ
และด้วย
ในการทำเบเกอรี่ และก็เป็นเบเกอรี่ประเภทเดียวเท่านั้นนะ ก็คือเค้กค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเจาะลึกเนี่ย มันจะมีมากกว่านั้นด้วย อาจจะเป็นขนมปัง คุกกี้ พัฟ พาย อะไรประมาณนี้ ชูครีม ใดๆนะคะ แล้วก็ไหนจะเรื่องของวัตถุดิบด้วยที่เราอาจจะยังไม่รู้นะคะ สิ่งที่ทรายนำมาเสนอมันเป็นเพียงแค่หลักการพื้นฐานเท่านั้นในการทำขนมนะคะ อย่างที่บอกว่าทุกคลิปหรือทุกเรื่องราวนะคะ เราจะต้องลงมือทำค่ะ แล้วก็ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าการลงมือทำเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์ดีๆจากการทำงานค่ะ และประสบการณ์ในการทำงานเหล่านั้นแหละ เขาก็จะมาสอนเราอีกทีให้เราเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เก่งขึ้น แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าไม่อยากลุยแล้วก็เริ่มเลยเนี่ย คุณก็ต้องหาโค้ช คือถ้าไม่อยากลุยด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากเริ่มเลยเนี่ย ก็จะต้องหาโค้ชนะคะ มาแนะนำแนวทางให้คุณมีประสบการณ์เหล่านี้ โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้เองค่ะ เอาล่ะ เรามาพูดถึงคำถามกันบ้างดีกว่าว่ามีคำถามอะไรบ้างนะคะ หรือว่าเราเจอปัญหาอะไรบ่อยๆนะ ทรายยกมาจาก EP คือจะไม่ยกมาจาก EP ที่ 13 11 ถึง 13 นะคะ เพราะว่า EP นั้นจะพูดในเรื่องของภาพรวมส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าจะให้พูดเจาะลึกเนี่ย ก็อาจจะต้องทำคลิปกันแบบ <laughs> ยาวข้ามวันข้ามคืนไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะ ปัญหานี้นะคะ ทรายจะพูดแค่เรื่องของการทำเค้กเท่านั้นค่ะ เรื่องเบเกอรี่ประเภทอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่า ทรายจะหยิบอะไรมาคุยกันต่อนะคะ ทรายมีทั้งหมด 5 คำถามนะคะ เริ่มที่คำถามข้อแรกกันก่อนค่ะ ไข่แบบไหนนะคะที่เหมาะกับการทำสปันเค้กและชิฟฟ่อนเค้กค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องใช้ไข่ไก่ที่สดค่ะ จะถามต่อว่าแล้วสดแบบไหนอะคือซื้อมา 2 วันแล้วอะเขาเรียกว่ายังสดอยู่ไหม ถ้าเราใช้ไข่ไก่สดในการทำเค้กชิฟฟ่อนนะคะ เราสัมผัสได้เลยด้วยตา ไข่แดงนะคะ นูนตรงกลางค่ะ แล้วก็เวลาที่เราแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันอะ มันแยกง่ายมากนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าทำสปันเค้กอะ ก็หลักการเดียวกันค่ะ ใช้ไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ สังเกตได้ว่าไข่แดงเขาก็จะนูนตรงกลางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตอกไข่ใส่ชามอ่ะ ไข่แดงก็จะไม่แตกง่ายด้วย แต่ว่าต้องระวังคือต้องตอกใส่อีกชามหนึ่งนะ ไม่ใช่ใส่ลงไปโดยตรงนะคะ ข้อที่2 ทำเค้กชิฟฟ่อนแล้ว ตีไข่ขาวไม่ขึ้นฟู เทคนิคนี้นะคะก็ มันมีหลายแบบเนาะ วิธีการตั้งยอดของไข่ขาวมันมีหลายแบบ แล้วก็ มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีเรื่องของภาชนะที่เราจะต้อง เช็คดูด้วยว่าเรามีส่วนผสมของไขมันอะเจือปนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะเผลอแยกไข่แดงกับไข่ขาวอะปนกันหรือเปล่านะ ถ้าถามว่า ตีไข่ให้ขึ้นฟูได้ไหม คือแบบมันมีเศษไข่แดงปนไปอยู่แล้ว ตีได้ค่ะ ทำได้ สามารถทำได้ แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ เค้กเตี้ยแบนแล้วก็หนักมาก แล้วแบบนี้จะต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็อบออกมาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปโยนทำอย่างอื่น ประยุกต์ไปเป็นเมนูอื่น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอบให้ลูกค้าเพื่อความสบายใจนะคะ ทั้งตัวเราแล้วก็ลูกค้าจะได้ ความอร่อยจากขนมของเราก็ต้องทำใหม่เท่านั้นค่ะ คำถามที่3นะคะ ตอนตีครีมทำเค้กเนยจำเป็นไหมที่จะต้องใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่เท่านั้น เค้กเนยนะคะ เนื้อสัมผัสเขาจะแน่น แต่ว่ามีความชุ่มชื้นในตัวนะคะ ดังนั้นน้ำตาลทรายเม็ดเล็ก หรือว่าน้ำตาลเบเกอรี่ช่วยให้เวลาเราตีส่วนผสมอะค่ะ มันเข้ากันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าน้ำตาลละลายได้เข้ากันกับส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ คือส่วนผสมของเนยด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำตาลทรายเม็ดใหญ่แล้วคือน้ำตาลมันไม่ละลายนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ เนื้อสัมผัสมันจะแบบ กรุบๆอ่ะ เหมือนเราเคี้ยวน้ำตาลเล่นด้วยอ่ะ คนกินก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ชอบก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้น้ำตาลทรายเม็ดใหญ่จริงๆนะคะ ทรายก็แนะนำว่าเราอาจจะเพิ่มลูกเล่นใน เนื้อเค้กด้านบนของเค้กเนยของเราก่อนอบก็ได้นะคะ ก็คือเขาจะให้เนื้อสัมผัสด้านหน้าเป็นแบบกรุบๆใช่ไหมคะ แล้วก็เติมผลไม้สดที่เราชอบหรือที่ลูกค้าชื่นชอบลงไปก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสในการทำขนมของเราให้มันอร่อยขึ้นนะคะ ลูกค้าประทับใจแน่นอน 4นะคะ ปัญหาในการทำเค้กทำไม่เคยสำเร็จสักทีทำตามสูตรเป๊ะๆแล้ว อธิบายก่อนว่านะคะ งานเค้กถือเป็นงานยากชนิดหนึ่ง เราต้องใส่ใจรายละเอียดนะคะ มันจะค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ย เริ่มตั้งแต่การเตรียมพิมพ์เลย การ เตรียมเตาอบ หรือแม้กระทั่งการเลือกวัตถุดิบ มันไม่ง่ายนะคะสำหรับมือใหม่ อันนี้พูดตามตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสูตรที่ดี และก็สูตรที่มันสมดุลมาทำขนมของเรา อ้าว ค่ะ พูดอย่างนี้ หมายความว่ายังไง แล้วมือใหม่ทำยังไง มือใหม่นะคะ อาจจะต้องทดลองด้วยตัวเองก่อนในครั้งแรก แต่ มันไม่ใช่แค่สูตรนะคะ เราจะต้องอ่านวิธีทำให้เข้าใจด้วย แต่ในวิธีทำมันก็แฝงไปด้วยเทคนิคที่ เราอาจจะไม่รู้นะคะ คือมันจะเป็นเฉพาะเมนูที่ทำให้เราสามารถทำเมนูนั้นต่อๆไปได้นะคะ ว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของเราด้วยค่ะ มาถึงคำถามสุดท้ายอยากจะเปิดร้านทำขนมต้องทำอะไรบ้าง การเปิดร้านขนมนะคะมีหลายปัจจัย อย่างแรกเลยนะ เราต้องเตรียมอย่างดีนะคะ อย่างแรกแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญคือตัวเราเองค่ะ ตัวเราเองก่อน เราจะต้องมีทักษะการทำขนมนะคะ แล้วก็ต้องชอบ แล้วก็มีใจรักเรื่องนี้นะคะ ไม่เช่นนั้นคุณเองนั่นแหละค่ะ ก็จะรู้สึกท้อใจได้ง่ายๆ เพราะว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายนะคะ ใช้ทั้งแรง ใช้ทั้งพลังงาน มหาศาลมาก และเราก็ต้องวางแผนการทำงานด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าขายดีมากๆ แล้วมันจะไม่มีเวลาพักผ่อน อันนี้พูดตามตรงนะคะ ดังนั้นเราจะต้องบริหารในทุกๆด้านด้วย สมัยนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านก็ได้นะคะ เป็น ร้านค้าออนไลน์ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นให้เรากลับมาถามตัวเองว่าเราชอบแล้วก็เราอยากทำร้านเบเกอรี่จริงๆไหมคะ และนี่ก็คือตอนจบของซีรีส์เรื่องการทำเค้กของทรายนะคะ และถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแบบนี้แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองด้วยก็สามารถกดไลค์ ให้กำลังใจทรายได้นะคะ ด้วยการ แชร์เนื้อหาหรือว่าถ้าเกิดว่าเนื้อหาอันเนี้ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของทุกคนอีกทีนึงนะคะ ก็ กำลังฝึกหัดทำขนมเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์ได้นะคะ แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะ แล้วก็ ทรายจะยังมีรายการอื่นๆด้วยก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ เราก็จะมีซีรีส์ในเรื่องการทำขนม อบเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็เดี๋ยวทรายจะรีบนำมาเสนอให้ทุกคนละกันนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางค่ะกับทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Wares Sine Baking Studio ค่ะ เพจนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนทำขนมนะคะ มีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบ private นะคะ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องทำขนมกับทรายก็ได้เลยจะคลิกลิงก์ด้านล่างไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็มาสอบถามหรือว่าปรึกษาเรื่องการทำขนมกับทรายได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจค่ะสำหรับนักช้อปปิ้งออนไลน์ทรายมีขนมโฮมเมดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม แล้ววัตถุดิบเบเกอรี่นะคะ ซึ่ง ก็อยากจะฝากทุกคนเข้ามาติดตามที่ Wareside Bakery Cafe and Shop ด้วยนะคะ เดี๋ยวทรายจะทยอยอัปเดตร้านค้าแล้วก็วัตถุดิบเบเกอรี่ที่ใช้งานง่ายๆให้กับทุกคนสามารถทำเป็น DIY ได้ด้วยค่ะ ก่อนจบคลิปเช่นเดิมนะคะทรายมีของขวัญพิเศษที่จะมอบให้กับ FC ช่อง Wareside ฉลองครบ 1,000 Subscriber ค่ะทรายมอบคลาสเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจหรือว่าเรามาเป็นเพื่อนที่ LINE กันก่อนนะคะ LINE แอดนะ เราจะได้คุยแล้วก็ปรึกษาปัญหาเรื่องการทำขนมด้วยในตัวนะคะ แล้วก็เราจะพบกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะว่ารายการหน้าที่จะมาเนี่ย เราจะพบกันทุกวันศุกร์เช่นเดิมค่ะ แต่ว่าจะเป็นรายการอะไรนั้น <laughs> ติดตามกันต่อๆไปนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูซีรีส์เรื่องนี้จนจบเลยทั้งหมด 14 ตอนนะคะ แสดงว่าคุณเป็น FC ที่ดีเยี่ยมให้กับทรายจริงๆค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเอาล่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราก็สามารถดูซีรีส์เรื่องการทำเค้กย้อนหลังได้ที่ playlist Wareside the Series of Cake ได้เลยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass DJ.